สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้มาทำ quest limited ของพี่โตกับน้องหนูนะครับ เป็น quest ที่ 2 แล้ว รับ quest เลยครับ โซโคเล็กแสนอร่อย ดำเนินเรื่องเลยมาที่เมืองวอลเลนคูด ไปที่โรงแรม น้องหนูเอนเจลิก้าว่าไง ดูมันเหมือน ใช้เวลาเลยนะคะ แต่ว่า ถ้าฉันได้ส่วนประกอบสำหรับทำโซโคเล็กเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะ มัน มีอะไรอยู่ข้างในเหรอ ซึ่งทำให้ พวกเรารู้สึก สับสน <laughs> แล้วก็ เอาของมาครบหมดเลยนะครับ เพื่อจะทำโซโคเล็ก กูฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นเหรอ แล้วโทริโน่ล่ะ ดีเลย โกโก้ พินเลเกอร์ พบพวกเราพวกปล้นสะดมไอเนี่ย <laughs> โกโก้ เอ๊ะพวกโจรปล้นสะดมโกโก้เหรอ พวกนั้นคือใคร มันเป็น โกโก้ฟินช์ ที่เป็นโจรสลัดอยู่ที่นี่นะ ทำให้ฉันไม่สามารถทำโซโคเล็กได้ <laughs> พวกเราเป็นเป้าหมายที่โจรสลัดพวกนั้น ชอบมาปล้นอยู่ เพราะว่า โทริโน่เริ่มทำธุรกิจที่นี่ <laughs> ซึ่งพวกโจรสลัดก็ค้นพบว่า พวกเรา เป็น ชนพื้นเมืองแล้วก็เที่ยวมาลัก ทุกคนก็เอ้า พวกโจรสลัดลักพาตัวโทริโน่ไปแล้ว แล้วก็บอกว่า จะต้องมาแลกเปลี่ยนกับ โซโคเล็ก เอ้า เริ่มแย่เลย พวกเราต้องไปช่วยโทริโน่ <laughs> แล้ว คุณรู้หรือเปล่าว่าโทริโน่ อยู่ที่ไหน เจ้าของโรงแรมบอกว่า ฉันก็ไม่รู้แน่นอนหรอกนะ แต่ว่า พวก เจ้าไวไลปล้นสะดมนี้มันชอบอยู่ที่เมืองฮาวาน่าน่ะ และได้ยินว่า มันก็ค่อนข้างแข็งแกร่งเลย แล้วก็มี ตลาดอยู่ที่นั่นด้วย ไปที่เมืองฮาวาน่ากัน พี่โตบอก เย่ไปกัน โอเคดู quest ไปตลาดที่เมืองฮาวาน่าครับ พี่โตกับน้องหนูก็มาที่เมืองฮาวาน่า ไปที่ตลาดช่วยโทริโน่แล้วครับ นั่นเป็นสถานที่ที่อันตรายตอนนี้เลยนะแองเจลิก้า บอกน้องหนูไว้ก่อนเดี๋ยว อยู่ด้านหลังฉัน ผู้คนที่นี่มันก็ ดุร้ายนะเนี่ย ได้ค่ะขอบคุณพี่โต คุณเองก็ใจดีเสมอเลย <laughs> เหงื่อตกเลย <laughs> ไม่มีอะไรที่จะยิ้มได้ตอนนี้เลยเนี่ยผู้คนที่นี่ดู ไม่เป็นมิตรเลย หวังว่าจะช่วย โทริโน่ได้อย่างปลอดภัย เอาละ ในสถานที่นี้ที่ไหนที่เป็น ฐานบัญชาการของพวกมันนะเนี่ย มาแล้ว พี่โต โทริโน่ว่า เลย รับบท หนักประจำในโทริโน่บทเจ็บบทหนักกระสอบทราย เจ้าคือใคร ฉันก็คือ ปีเอโตคอนติ พี่โตของเรา ปล่อยโทริโน่เหล่านี้เลยนะ ยกโจรสลัดว่า แขกที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ยเจ้ามาที่นี่เหรอ เจ้า ต้อง คิดอยู่ในใจเลยนะว่าจะ ออกจากพื้นที่นี้ได้ยังไง <laughs> ของเราได้ยังไง ใครที่ เป็น คิงโกโก้ของเจ้า <laughs> ราชาโกโก้เลยนะเรียก เนี่ยนี่ คือการเตือนครั้งสุดท้ายนะ <laughs> รับนี่ไป โจรสลัดก็ เอากระบองออกมาจากมือเขา พี่โตเราก็ หลบอย่างว่องไวในการโจมตีนั้น พาเทนติกไออาวุธโบราณนี่นะ พวก อากเลยพี่โตเก่งไม่ใช่ย่อยเลย เป็นอะไรหรือเปล่าโทริโน่พี่โตเราแม่ไม้มวยไทยนี่เปล่า <laughs> ผลักเลย โอเคครับแต่ว่า พวกเขาหลอกฉัน จับตุมฉันตั้งเป็นชั่วโมง เป็นตัวประกัน พวกนี้มันก็ไร้กาจเลยนะ ทำไมเจ้าจุดๆเลย พี่โตระวังข้างหลัง ดูแล แองเจลิก้าด้วย เป็นไรแล้วเนี่ย พวกโจรสลัดก็พยายาม จับแองเจลิก้าจากด้านหลัง ของหล่อนโอ้อุ้มไปหรือเปล่าเนี่ยตัวเล็ก แองเจลิก้า อ๋อ เป็นลูกศิษย์ชุนลีหรือเปล่าเนี่ย จระเข้ฟาดหางเลย <laughs> รู้จักหนูน้อยไปแล้ว อย่ามายุ่งกับฉันนะ เจ้าเป็น พวกอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมเจ้าตัวเล็กนี่เก่งจังเลยเนี่ย แองเจลิก้าโอ้ยตีพวกโจรสลัดผู้ซึ่งพยายามจะ จับหัว teddy bear <laughs> ของหลอน <laughs> ตุ๊กตาหมี มาจับตุ๊กตาหมีฉันเหรอ จัดการเลยโอ้ โห ไม่ใช่ย่อยเลยนะ อย่าดูแค่รูปร่างหน้าตา ถ้า เจ้าพูดว่า เจ้าชอบอย่างนี้อีกครั้ง ฉันจะ ยัดปากเจ้าด้วยโกโก้ ที่เจ้าชอบ <laughs> แม่โหดจังเลยแม่หนูโหดจังเลย <laughs> โจรสลัด ฝากไว้ก่อนนะ พวกโจรสลัดว่า เอาพวก โจรสลัดนักปล้นโกโก้ก็วิ่งหนีไปแล้ว คุณปลอดภัยหนูปลอดภัยไหมเนี่ยแองเจลิก้า พี่โต ฉันก็ fighting token เลย <laughs> เป็นศิษย์ชุนลีนี่เนี่ยสงสัย <laughs> ได้เลย คุณพูดอะไรเหรอคะ ไม่มีอะไรครับ <laughs> ไปกล้าพูดมาก รีบกลับไปที่เมืองวอลเลนคูดเร็ว โอเคโอ้ สนุกเลยน้องหนูทำไมเก่งเงี้ย เอาเรากลับไปที่เมือง วอลเลนคูสครับ มาถึงเมืองวอลเลนคูด ไปที่โรงแรมครับ โอ้โทริโนดีใจเลย ฉันได้ตรวจสอบส่วนผสมแล้วขอบคุณ ด้วยในทางนี้นะ แล้วก็ฉันจะได้ สำเร็จทริป การเดินทางอย่างรวดเร็ว นั้นต้องขอบคุณแองเจลิก้าด้วย ซึ่ง หล่อนก็ ถือได้ว่าเป็น กะลาสีที่เก่งเลย ตั้งแต่ฉันได้เห็นหล่อน <laughs> ชมเชย หนูน้อย หนูน้อยหัวใจเลย คุณก็ช่างใจดีเหลือเกินนะคะ ซึ่งขอขอบคุณคุณด้วยนะคะพี่โต <laughs> หัวเราะขอบคุณ งั้นเฮโน่ เราก็มาทำ มิรันดาโซโคเล็กกัน แน่นอน ฉันจะกลับมาในระยะเวลาอันสั้น สักครู่หนึ่ง นี่ มิรันดาโซโคเล็กมาแล้ว เอ้า ดื่มกัน ขอบคุณ แองเจลิก้า ชอบไหม ได้ค่ะ เป็น โชโกแลตที่มีชื่อเสียงเลย นั้นออกจะสีดำนะ ซึ่งเพราะว่ามันทำมาจาก ต้นโกโก้ มันมีเม็ดข้างในด้วย พี่โตเรากับแองเจลิก้าก็ ดื่มเครื่องดื่ม โซโคแลกนี้นะครับ โอ้ อร่อยจังเลยค่ะ ฉันแน่ใจว่า เขาคงชอบสิ่งนี้ด้วย เขานี่ไม่รู้ใครนะครับ <laughs> มันก็เป็นเครื่องดื่มที่เยี่ยมเลย ซึ่ง แม้ว่ามันจะมีรสชาติขมสักเล็กน้อย แล้วก็มีความหวานด้วย ถูกต้องค่ะ ดังนั้น จุดๆๆ อะไรเนี่ย แต่ ฉันไม่คิดว่าสิ่งนี้จะ สามารถ แพร่หลายไป ได้ ไกล ในท้องที่ทะเลแถวนี้นะ ทำไมเหรอคะ ซึ่งชนิดของเครื่องดื่มนี้มันแตกต่าง อ้าว เครื่องดื่มชนิดนี้มันสามารถเอาไว้ในทะเล ไม่มีความยากในการเก็บรักษาเป็นระยะเวลานาน ของ ที่เป็นส่วนของแข็ง มันก็จะ อยู่เก็บได้นานดีกว่า คือถ้าเป็นของเหลวเก็บไม่ค่อยได้นานถ้าเป็น ของแข็งๆเก็บได้นานในการเดินเรือนะครับ ดีละ ฉันคิดว่าเวลานี้สำหรับฉันที่จะกลับ ไปที่บ้าน หลังจากฉันรู้สึก เข้าใจอะไรทั้งหมดแล้ว ฉันหวังว่าด้วยงานนี้สำเร็จลงสำหรับคุณแล้วนะ หนูน้อยแองเจลิก้าอันลาก่อนละ <laughs> พี่โตรีบชิงแล้ว <laughs> จะมีอะไรวะเนี่ย <laughs> พี่โต รอเดี๋ยวค่ะ <laughs> นี่อะไร เอาพี่โตหายแล้วหายตัวแล้ว disappear จุดๆๆเลย อ้าวทิ้งน้องไว้แล้ว พี่โตรอก่อนค่ะ <laughs> ไปพี่โตรีบหนีนะ <laughs> เอาละ ยังต้องมีสิ่งที่ต้องทำอีกนะฉันก็คงจะต้องกลับบ้านแล้วตอนนี้ แองเจลิก้าก็บอกว่า ฉันคิดเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะ คุณพูดถูกแล้วนะ ฉันต้องการจะให้ บางสิ่งกับเขา ซึ่งเขาสามารถ ทานได้ขนาดที่ เล่นเรือ จุด โซลิด โซโคแลกที่ เป็นของแข็ง <laughs> นั่นคงจะช่วยให้ เขา ทานได้ยังมีความสุข <laughs> ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าคุณจะช่วยฉันอีกครั้งได้ไหมคะ <laughs> แล้ว ทำไงเนี่ยพี่โตเรา ดีอ่ะ ฉันก็คิดว่า เจ้าก็ได้ ใช้ความสามารถอย่างดีแล้วล่ะ ไม่ค่ะพี่โต ฉันยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยค่ะ <laughs> โอ้ยเห็นน้องคนนี้เก่งจังเลย <laughs> สู้ก็เก่ง บน สุด ยอดฝีมือแล้วกันนะยอดฝีมือบุคคลซึ่งเป็น special สำหรับฉัน หนูไม่ต้องการที่จะ เสียเวลา อีกแล้ว เสียโอกาสอีกแล้ว ฉัน ก็ไม่ได้วางแผนว่าจะ ช่วยหนูน้อย ไปมากกว่านี้นะ <laughs> แต่ว่า ฉันคิดว่าฉันก็สามารถ ช่วยหนูอีกครั้งนะ ซึ่งเพราะว่าสิ่งนี้มันน่าสนใจว่าให้ทำ ของเหลวเก็บไว้ในทะเลไม่ได้นาน เวลาเดินเรือก็ถ้าทำเป็นของแข็งเก็บได้นานน่าสนใจไง ขอบคุณค่ะ หนูรู้ว่า หนูเชื่อคุณได้ อย่างไรก็ตาม ที่มันดูเหมือนว่าหนูต้องการให้มันเป็น ของแข็งโซโคเล็กเนี่ย มันควรจะเป็นยังไงดีเนี่ย แองเจลิก้าก็บอกว่า เราควรกลับไปที่สถานที่ที่เราได้โซโคเล็กแล้วก็ลอง ถามให้ทั่วนะ ตั้งแต่มันทำมาจาก เม็ดของโกโก้ดังนั้นมันอาจจะมีบางอย่างที่เป็นของแข็งด้วย ไม่เลวนะ พี่โตเราบอกใช่เลย แล้วเรากลับไปถามอีกครั้ง ได้เลยค่ะงั้น ปล่อยให้ หนูจัดการ ด้วย โอเค เคลียร์ quest แล้วครับ โซโคเล็กแสนอร่อย โอ้ได้แล้ว มี quest ต่อไปนะครับ